สวัสดีครับ วันนี้คลิปนี้จะเป็นวิธีการติดตั้ง Windows Server สองพันสิบหก นะครับ ก็หลังจากที่เราดาวน์โหลดไฟล์ ไอ เอส โอ มาแล้ว แล้วก็ทำบูตไม่ว่าจะเป็นบูตจากแผ่นหรือบูตจาก ยู เอส บี แล้วนะครับ ก็เปิดเครื่องขึ้นมาก็ บูตไปที่ device นั้นๆนะฮะ พอขึ้นมาหน้าแรกก็จะเป็นหน้านี้ Windows Setup Windows Server สองพันสิบหก นะครับ ก็ภาษากับ time แล้วก็คีย์บอร์ดตรงนี้ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะ ก็ next ไปได้เลย กด install now พอเสร็จแล้วมันจะขึ้นให้เลือก system นะครับ ก็สำหรับ เอามาใช้กับ ที แปดร้อย หรือ Multipoint นะครับ ก็ให้เลือกเป็น Standard Evaluation แล้วก็วงเล็บ Desktop นะครับ เสร็จแล้วก็ next ตรงนี้ก็ accept แล้วก็ next นะครับ เลือกเป็น Custom นะครับ โอเค ทีนี้มันจะให้เราแบ่ง hard disk เป็น Drive C ได้ดี แต่ทีนี้ที่เราเห็นว่ามีแค่ ห้าสิบ กิกเนี่ย เพราะว่าผมทำใน Hyper-V มันเป็นโปรแกรมจำลองคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะฮะ ก็เราก็เลือก drive ที่ต้องการนะครับ แล้วก็ new เลือก apply มันก็จะ create partition ขึ้นมาให้ เอาไว้สำหรับลง Windows นะฮะ ก็พวกนี้จะเป็นพวก partition ของ Windows มันนะครับ ไม่ต้องสนใจ เราก็เลือก partition ที่มันมีพื้นที่เยอะที่สุด สำหรับทำเป็น Drive C นะครับ ก็คลิกแล้วก็กด next แล้วก็ รอมัน install ให้เสร็จนะครับ ครับผม ก็ขั้นตอนนี้มันก็จะใช้เวลาหน่อยนะฮะ ขึ้นอยู่กับว่า เครื่องของ ท่านที่ลง นั้น เป็นฮาร์ดดิสก์อะไร เอส เอส ดี แล้วก็แรมเท่าไหร่ ถ้าฮาร์ดดิสก์เป็น เอส เอส ดี แล้วก็แรมสูงๆหน่อย ขั้นตอนนี้มันก็จะเร็วหน่อยครับ อันนี้ก็อาจจะใช้เวลานิดนึง ขึ้นอยู่กับ แต่ละเครื่องนะฮะ พอมันเสร็จมันก็จะ restart ก็ปล่อยให้มัน restart ไปนะครับ โอเคครับ แล้วพอมัน install เรียบร้อยก็จะมาถึงหน้านี้นะฮะ เป็นหน้าที่ให้เรากำหนด password ของ รหัสแอดมินเครื่องนั่นเอง username แอดมินเครื่องนะครับ ก็ username ก็จะเป็นอันบนนะครับ administrator ตรงนี้ก็ น่าจะใช้กัน ทุกคนนะครับสำหรับคนที่ใช้ Windows Server อยู่แล้ว ก็ส่วน password ก็แล้วแต่ที่นะครับ ก็ ใครจะตั้งแบบไหน สองช่องบนล่างให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ finish โอเคครับ พอ เราตั้ง password เสร็จแล้วมันก็จะให้เรา ล็อกอิน นะครับ ก็กด Ctrl Alt Delete เพื่อเข้าไปหน้า ล็อกอินนะครับ User เป็นแอดมินอยู่แล้ว เราก็ใส่ password ที่เราตั้งเมื่อกี้ ก็รอมันโหลดเข้าหน้า Windows นะ ก็อย่างที่บอกไปถ้าเป็น เอส เอส ดี หรือ แรม เยอะกว่านี้ครับ มันก็จะเร็วกว่านี้ เพียงแต่อันนี้มันเป็น โปรแกรมจำลอง Virtual Machine นะฮะ มันก็เลยค่อนข้างจะใช้เวลานิดนึง แต่ถ้าเป็น พี ซี ปกติก็จะเร็วกว่านี้อยู่แล้วครับ โอเค ก็ก็จะเข้ามาเป็นหน้า Windows แล้วนะฮะ ก็มันจะถามเรื่อง Network เพราะว่าเราต่อสายแลนอยู่นะฮะ ก็กด yes ไว้ ว่าเออ allow พี ซี อื่นให้เห็นเครื่องนี้นะครับ โอเค ก็นี่ก็จะเป็นหน้าตาของตัว Server Manager นะครับสำหรับควบคุม Windows Server อ่าก็จะมี Tool มีอะไร ก็เดี๋ยวฟังก์ชันพวกนี้เดี๋ยว พูดถึงในคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวคลิปนี้จะยาว แล้วก็เนี่ยเราจะเห็นตรงนี้นะครับว่ามันจะขึ้นเตือนว่า license จะหมดภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาให้ดูด้วยว่าขั้นตอนการ activate license ต้องทำยังไงบ้างนะครับผม ก็คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณครับ